ห่อแบบนี้ ใส่น้ำหน่อย เห็นบ่คะเนี่ย เอื้อตั้งไว้ข้างนอกเป็นน้ำแข็งเลยค่ะเอื้อ
เยจูออมม่า อิสานเกาหลี
อันยองอันยอง สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่องเยจูออมม่า อิสานเกาหลี ค่ะมื้อนี้กลับมาพ้อกับออมาอีกเช่นเคย พร้อมถาดผ้าข้าว ถาดใหม่ใหญ่กว่าเก่านะ มื้อนี้นะคะออมาก็สิมีแนวแซ่บๆมานำเสนอนะคะ อาหารอีสานบ้านออมาเองนะคะ นี่ป่นปลาดุกค่ะป่นปลาดุก อันนี้หมกหน่อไม้ค่ะ หมกหน่อไม้ค่ะไข่ต้ม ไข่ต้มนะคะ แล้วก็ผักสด ผักสดกับซิมี่เป็นนี่ค่ะจำได้บ่ค่ะคลิปก่อนนะคะ ที่เอามาไปไทยผักกาดขาวแต่ว่าเป็นสีม่วงนะคะผักกาดม่วงบ่ค่ะ <laughs> นี่นี่ค่ะผักกาดสีม่วง ก็จะมีสตอนะคะ สตอ แล้วก็ถั่วฝักยาว อันถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วหนาหนาวนะคะน่าสงสารมากเลยค่ะ อะไรคะจอยจอยถั่วขาดสารอาหารค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ผักกวางตุ้งลวกนะคะ นี่ค่ะ อาหารของออมามื้อนี้อ้อลืมลืมลืมข้าวค่ะข้าวนี่ค่ะ ข้าวกล้องเหมือนเดิมนะคะไปมาลุยกันเลยค่ะ อันนี้ป่นปลาดุกออกมาเฮ็ดเองนะคะเนี่ย อืม มื้อเช้านี้นะคะออกมาเห็น คนโพสต์เต็มเฟซบุ๊กอยู่ว่าหิมะแรกของปีว่าซั่น มื้อนี้หิมะตกแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าออกมาตื่นบ่ทันเนาะค่ะ ตื่นบ่ทันตอนหิมะตก ตื่นเช้าโพดค่ะ ตื่นบ่ทันหิมะเนาะค่ะ ก็เลยบ่เห็น เห็นแต่เขาโพสต์ในเฟซนะคะ นี่ อืม อร่อยมาก หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ใส่หมู แต่จนลืมหลังค่ะ ฟรีซใส่อั่น เอามาฟรีซไว้นะคะใส่ตู้เย็น ยามสิกินก็เอามาเวฟนี่ค่ะ ยังแซ่บคือเก่าอยู่ค่ะ เดี๋ยวมาสิพาไปเบิ่งนะคะ อันที่มามันตกมื้อเช้า แต่ตอนนี้มันก็ละลายแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า น้ำที่อยู่ข้างนอกนะคะ เริ่มจะเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ น้ำที่ตั้งไว้ข้างนอกนะคะ ออกมาเดี๋ยวไปเห็นนั่นมันน้ำอยู่ในกล่องโฟมนะคะ แวบๆนะคะ เป็นเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ เดี๋ยวออกมาจะพาไปเบิ่งนะ เดี๋ยวมากินข้าวกัน นี่ค่ะทุกคนดู อันนี้น้ำอยู่ในโฟมนะคะนี่ เห็นบ่เป็นน้ำแข็งเลยค่ะนี่ เห็นบ่คะนี่ เอื้อตั้งไว้ข้างนอก เป็นน้ำแข็งเลยค่ะ เอื้อ นี่ เป็นน้ำแข็งเลย เห็นบ่คะนี่ หนาวมาก ห่อแบบนี้ เออตายน้ำหน่อย ออกมาเฮ็ดป่นเนาะค่ะ กินน้ำปลาร้า ตลบอบอวน หึ่งหึ่งอยู่ค่ะตลบอบอวนอันในเฮียนเด้อค่ะ บดกระดูดกะ มันกระดูดมันก็ซอยได้หลายอยู่แต่ มันก็ยังถือกินน้ำปลาร้าอยู่ไหมคะ ถือกินมีความแบบ ถ้าผู้ใดย่างเขามาเฮียนออกมา จะรู้สึกเลยว่าหึ ว่าเป็นกินมันมีน้ำปลาแดกนะคะเพราะว่ามาต้ม ต้มมันป่าป่น กลิ่นอบอวนมากเลยค่ะ เขาเบิ่งลูกสาวเลิกเรียนมา สิถามออกมาแล้วค่ะว่า กินอีหยังค่ะเบิ่งแล้วค่ะ <laughs> กินน้ำปลาร้า อีแม่เองค่ะ ข้าวใส่ ข้าว อุ้ย ก้างค่ะก้าง ก้างปลาดุกค่ะเกือบบ่เห็น ออกก่อนค่ะ ใส่ลงไป อุ้ยอีกแล้ว ตาบ่ดี <laughs> ตอนเฮ็ดว่า ออกมาบ่เห็นก้างนะคะ เพิ่งมาเห็นตอนจะกิน นี่ เราทำแบบนี้ อืม อร่อย ต้นกวางตุ้งค่ะทุกคน ต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่ต้นอวบครับ กินข้าวท้องห้องเลยค่ะ คือยินมาค่ะมึง เขาน่ากินข้าว ที่จริงกับ มันถึงเวลากินออกมาแต่โดนแล้วนะคะ แต่ออกมาเฮ็ดอันเฮ็ดเวียกบ่แล้วไหมคะ เฮ็ดเวียกบ่แล้วแล้วไม่ได้กิน เอาไปเอามาตอนนี้สี่โมงค่ะ บ่ายสี่โมง เพิ่งได้กินข้าวปกติออกมาต้องกินประมาณบ่ายสองบ่ายสาม แต่ว่า แพ็คของมาแล้วไหมคะ เอามา แพ็คของส่งลูกค้าบ่แล้วก็เลยบ่ได้กินข้าว เพราะว่าเอามาขายของออนไลน์นำเนาะค่ะ ขายอาหารขายแนวอยู่แนวกินบ้านเฮานี่แหละค่ะ ขายใน Facebook นะคะ บัดนี้ ค่ะแพ็คบ่แล้วออกมาก็ เคิกกินข้าวไหมคะออกมาก็เลยเฮ็ดให้มันแล้วก่อน บ่สิแล้วไปออกมามันได้ได้กินพุ่นล่ะสี่โมง เลยเวลากินเลย สี่โมงแลงค่ะสี่โมงแลงเกาหลี บ้านเฮาสิบ่ายสองนะคะเพราะว่า เกาหลีอะ มันจะไวกว่า ไวกว่าบ้านเฮาสองชั่วโมง อันนี้เป็นสตอนำเข้านะคะ เขาฟิตแข็งมาก พอละลายน้ำแข็งแล้วมันก็ สดดีอยู่ค่ะแต่สีมันบอ สีมันจะบอมันจะออกเหลืองๆหน่อยนึงนะคะแต่ว่าสดดีอยู่ค่ะ เขาเขาฟิตมากค่ะ ถ้าจะกินก็เอา มาละลายเนาะค่ะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะค่ะ เพราะว่าหยังวะติ เพราะว่าเอามายากเวียกค่ะ เอามาแพ็คฟ้าวแพ็คของแพ็คบ่แล้ว กว่าสิแล้วแต่ละมื้อค่ำกลับเนาะค่ะ แพ็คแล้วแล้วก็ต้องมาตอบแชทลูกค้านะคะ นี่ก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ มื้อนี้ แพ็คของแล้วเราก็เลยฟ้าวมาเนี่ยค่ะ มากินข้าวนี่ล่ะค่ะ ฟ้าวเลยเด้อสี่โมงแลงนี่ฟ้าวแล้ว ไข่นี่เป็นไข่อัน แฝดเด้อค่ะ เบิ่งเอามาให้เบิ่ง เอาคือบ่แฝดเอาแฝดอยู่นี่เด้ค่ะ ไข่เหลืองมันสิมีสองหน่วยข้างในนะคะ เอามาต้มเอง อย่างอย่างแบบยางบักตูมบ่เขาเอิ้น นี่ค่ะเห็นบ่ไข่เหลืองมีสองก้อนมีก้อนหนึ่ง มีก้อนหนึ่ง มีสองก้อน ไข่แฝด บ่ไหวแล้วค่ะ อิ่มแฮง กินเกือบหมดแต่ว่าไม่หมดค่ะ อิ่มมากเลย มื้อนี้ออกมาก็จะขอตัวไปก่อนนะคะ กินอิ่มแล้วค่ะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะใครยังบ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ออกมานำนะคะ เป็นกำลังใจมาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเพจและอ่า YouTube นะคะ มื้อนี้ออกมาขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ